สวัสดีครับ กลับมาพบกับสวนเกษตรหลังบ้านนะครับผม อันนี้พอดีมีความคืบหน้านะครับสำหรับการฝากไข่ นางพญาให้กับชันโรงรังที่2นะครับ ที่เราซื้อไข่มานะครับผม นี่นะครับผม เพื่อนๆเห็นไหมครับ ตรงกลางจอเลย ผมจะถ่ายให้ดูนะครับ ไข่ฟองนี้นะครับ ถูกแกะออกไปแล้วนะครับผม ไม่แน่ใจว่าด้วยเหตุผลอะไรนะครับ แต่น่าจะเป็นนางพญาออกไปแหละครับ แต่ไม่รู้ว่าจะรอด พึ่งงานหรือเปล่านะครับผม แต่ไข่อีกฟองหนึ่งนะครับ อยู่ตรงนี้ ยังอยู่นะครับผม ยังไม่มีถูกแกะ ผมกำลังพยายามตามหาตัวนางพญาอยู่นะครับผม นี่นะครับ ในกลุ่มไข่พวกนี้ ไม่รู้จะเจอไหมนะครับผม นี่นะครับ ในกลุ่มไข่พวกนี้ น่าจะมีนางพญาที่แกะออกมาแล้วนะครับผม แต่ไม่รู้ว่าจะรอดไหมนะครับ อันนี้คือผมมาอัปเดตให้ฟังคืบหน้า อัปเดต ความคืบหน้าให้ฟังนะครับผม เราจะได้รู้ว่าหลังจากนางพญาแกะออกจากไข่แล้วเนี่ย กี่วันถึงจะเริ่มมี ชันโรง งานหรือทำรังให้ชันโรงงานเพิ่มขึ้นนะครับผม โอเค ก็ เดี๋ยวผมลองดูก่อนนะครับ เผื่อเจอ นางพญานะครับ ที่ออกจากไข่มาใหม่ๆ แต่เดี๋ยวยังไงถ้าเกิดมีอะไรคืบหน้าผมจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูอีกทีหนึ่งนะครับผม โอเค ก็เดี๋ยวคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนครับผม สวัสดีครับ